ครับพี่กุ้งครับ
สาขาใหม่ล่าสุดครับ ก็เป็น Harudot สาขาที่ห้า
อ่ะ
นะครับ
Harudot ที่ชลบุรี Harudot by Nana Coffee Roaster
ครับ
สาขานี้มีความโดดเด่นอะไรยังไงบ้างครับ
อ่าอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะฮะว่าสาขานี้เป็นสาขาที่เราต้องการให้เป็น flagship store ของ Harudot by Nana แล้วก็เมืองชลบุรีก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีรายได้ประชากรต่อหัวที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะดังนั้นโจทย์ที่เราให้ไอดินไปก็คือว่าขอให้ทำมาแบบว่าต้องว้าวอะฮะ
อืมว้าวอยู่
นะฮะ
แล้ว
นะคะ
ต้องว้าวครับ
สมใจสมการรอคอยไหมคะที่แบบเราเนรมิต flagship store ของเราขึ้นมา
คือต้องบอกว่าอ่าภาพแรกที่ไอดินให้เราดูในวันแรกที่เราเห็นแบบ บอกเลยว่า คือคิดว่ามันต้องดังระดับโลกอะฮะ
โอ้ย
จริงๆ วันนั้นคิดอย่างนั้น แล้วก็มาเห็นตอนที่ก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยอ่ามันเหมือนแบบเลยฮะ
ค่ะตามเป๊ะตามตามที่ออกแบบ
เป๊ะ เอาจริงๆ คุณเป้เคยบอกว่ามันสวยกว่าแบบด้วย
โอ้
อืมอันนี้แรงแรงบันดาลใจมันได้มาจากอะไรคะ
คืออย่างแรกเลยที่โจทย์ให้มาก็คือธีมของ Harudot เนี่ยจะต้องมีความเป็นญี่ปุ่น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ขอเป็น Modern Japanese นะครับ ก็คือความไม้ไม้เนี่ยฮะมันก็จะแสดงถึงความเป็นญี่ปุ่นนะครับ อันนี้คือธีมธีมในการออกแบบนะครับ แล้วก็เราอยากจะให้ Harudot by Nana เนี่ยเป็นสาขาที่สร้างชื่อให้กับ Harudot จริงๆนะฮะ
นอกจากแลนด์มาร์คใหม่ แน่นอนว่าคุณภาพกาแฟนี่ก็ไม่แพ้กันด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ คือจุดเด่นของ Harudot by Nana เนี่ยก็มาจากทีม training ทีมบาริสต้าที่มีประสบการณ์สูง แล้วก็ได้พิสูจน์ในการแข่งขันจนได้เป็นแชมป์โลก แล้วก็เป็นแชมป์ประเทศไทยในหลายรายการนะครับ ซึ่งเราได้ใช้ทักษะตรงนั้นนะฮะมา training ให้กับน้องๆ รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องชงเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกับที่ Nana Coffee Roaster ใช้ฮะ
เมล็ดกาแฟกาแฟเรานำมาจากประเทศอะไรบ้างครับ
เมล็ดกาแฟ
กาแฟเรานำมาจากทั่วโลกเลยนะครับ ก็มีประมาณ หนึ่งร้อยเกิน หนึ่งร้อย ตัวขึ้นไปแล้วนะครับ เราใช้กาแฟไทยปีละ สามสิบ ตันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีกาแฟจากประเทศอีกประมาณ สามสิบ ตันต่อปี
เรียกว่ามาที่ Harudot ก็คือจะได้เจอกับทุกสายพันธุ์บนโลกนี้
นานากาแฟ
ใช่ครับ เหมือนกับกาแฟที่เราวางขายที่เชลฟ์นะฮะ
ค่ะ
จะมีกาแฟกาแฟจากทั่วทุกมุมโลกเลยครับ
ถามถามพี่เป๊กพี่นิวบ้างในฐานะคอกาแฟ
ดีครับ
ค่ะ
ค่ะฮารุดเป็นไงคะ
<laughs> ยังถามไม่จบเลย
อ๋อแล้วครับ
คอกาแฟครับได้มาเจอที่ที่มันมีรวมทุกอย่างไว้บนโลกนี้
ว้าวขนาดนี้เออ
คืออ่ะไปก่อนละถ้าไปชอบไปก็คือชอบในเรื่องของมันเนี่ยมัน art and design อยู่แล้ว
ค่ะ
มันมันเหมือนแบบทำให้มันเป็นมุมพักผ่อนจริงๆคนก็ต้องหาจุดหมายใหม่ตลอดว่าเฮ้ยคาเฟ่ดีๆที่ไหนบ้างแต่พอมันเจอคาเฟ่ว้าวๆคนก็จะมากันแล้วก็ไปดื่มด่ำในการพักผ่อนแล้วรู้สึก ว่ามันจะได้แรงบันดาลใจหรือความคิดใหม่ๆที่มันเกิดขึ้น พอมาที่นี่ในมุมที่เราชอบในเรื่องของงานออกแบบงานดีไซน์อยู่แล้ว แล้วก็รู้จักพี่เป้กับพี่กุ้งอยู่แล้วอ่ะมาเราชอบแบบสองอย่างชัดๆคือแบบเหมือนดวงตากับดวงตีบ
โอ
ดวง
้
ดวงตามันคือข้างบนที่มันเป็นช่องแสงซึ่งมันสำคัญสำหรับงานออกแบบมาก
<laughs>
แล้วพอลงมาแล้วแบบเฮ้ยมันเต็มมันทำให้รู้สึกว่าที่นี่มันมีมิติ แล้วก็ดวงตีบมันคือตีบต่างๆในการออกแบบอะซึ่งแบบมันถ่ายรูปสวยทุกมุม ซึ่งข้างหน้าก็แบบคนจะต้องว้าวกับจุดนี้แน่นอน แล้วหลังจากนั้นพอคนมาเห็นภาพแล้วก็อยากมาถ่ายรูปก่อน เขาก็จะมาดูว่าเฮ้ยกาแฟมีที่ไหนดีบ้าง ซึ่งมันดีทุกอย่างที่พี่กุ้งบอกว่ามันมีกี่สายพันธุ์อ่ะโห มันมีแบบเป็นร้อยสายพันธุ์อ่ะ แล้วที่นี่คือเป็นกาแฟ branding ไทยด้วยอ่ะเมล็ดกาแฟ branding ไทยที่พี่กุ้งได้ถูกรังสรรค์แล้วก็พัฒนามาต่างๆนานารวมกับคอกาแฟของคนไทย
ใช่ครับ
ทั้งหมดที่มันช่วยกันทำตั้งแต่เนาะมันตั้งแต่แบบมันคนตั้งแต่หาเมล็ดกาแฟ คนเป็นโรงคั่วกาแฟ จนถึงมาเป็นเสิร์ฟไม่ว่าจะเป็น slow bar หรือว่า speed bar ผมว่ามันเติมเต็มและตอบโจทย์หมดสำหรับใครที่มีความฝันอยากจะดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่งที่มันดีที่สุด ผมว่าคอกาแฟต้องมาที่นี่
พี่นิวบ้างวันนี้มาทั้งเป็น แขกรับเชิญมีของขวัญมามอบให้กับร้านทางร้าน
เป็นอาร์ต
ใช่ค่ะ
ด้วยเป็นยังไงบ้าง
คือถ้าพูดถึงเอา คือพูดถึงงาน art อะค่ะ กาแฟก็คือหนึ่งในงาน art ที่เรียกว่าต้องรังสรรค์ต้องคัดสรรแล้วก็คัดเลือกมาอย่างดี นิวก็วันนี้ก็มีทั้งงาน art ที่ตัวเองอะชอบชื่นชอบมาอยู่แล้ว ก็คือทั้งชอบเสพร้านกาแฟ เสพกลิ่นกาแฟ เสพงาน art ศิลปะ วาดรูปร้องเพลง วันนี้รู้สึกว่าตื้นตันใจมากที่แบบได้มาทำงานนี้แล้วก็ได้มาที่นี่ นิวเรียกว่านิวรู้สึกว่าเอ่อการรับประทานกาแฟเป็นหนึ่งในไลฟ์สไตล์ของคนไทยในปัจจุบัน เอ่อร้านกาแฟหรือว่ากาแฟเนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในที่นัดพบของคนที่แบบเออวันนี้ไปไหนไปเจอกันที่ไหน และนิวคิดว่า Harudot จะเป็นอีกหนึ่งจุดนัดพบที่ผู้คนจะต้องมาค่ะ
อืมให้คุณกุ้งคุณกุ้งฝาก
ครับกุ้งฝากฝาก
ฝากร้าน
ครับ
ฝากร้านนี้
ก็ ทุกครั้ง ที่เราคุยกับคนออกแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามไอดินก็ตามเรามักให้โจทย์ไอดินเสมอว่าอยากจะให้เป็นร้านกาแฟที่ส่งพลังบวกดีๆนะฮะ
อืม
ให้กับคนที่เข้ามาได้พบเห็น ไม่ว่าเขาจะ ดูการทำงานของบาริสต้าเราดูสถาปัตยกรรมในการออกแบบนะฮะดูดื่มด่ำกับกาแฟที่เรานำเสนอเราอยากให้เขาได้รับแรงบันดาลใจกลับไปนะไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่ง นะเราก็ขอฝากร้าน Harudot by นานานะครับสาขาชลบุรีนี้ไว้กับทุกคนนะครับขอบคุณมากเลยครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
สามท่านยืน
ยืนยืน insert ก่อน
อินเสิร์ตสักครู่นะ
อินเสิร์ต